สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง KaLaLand ครับ วันนี้ ผมเอามะพร้าวมา รอน้ำเอาไว้นานแล้วนะครับ เห็นแต่ราก แต่ หน่อไม่ยอมโผล่ นะครับ เดี๋ยวลองปอกดูว่าหน่อมันอยู่ตรงไหนนะครับ มะพร้าวสองลูกนี้ผมเอามาวางทิ้งไว้แถวๆบริเวณที่ห้องน้ำนะครับ ประมาณเดือนสองเดือนแล้ว นึกว่ามันไม่งอกแล้วจะเอาไปทิ้งนะครับแต่เห็นรากโผล่ออกมา แต่มันไม่มีหน่อนะครับ ก็เลยลงมาปอกดูเลยว่ามันหน่อมันอยู่ตรงไหนหรือว่ามันจะยังไงนะครับ นี่เห็นแล้วครับ หน่อ นี่หน่ออยู่ตรงนี้เองนะครับ หน่อมันแทงขึ้นมาแนวนี้นะครับ มันก็เลยไม่โผล่ออกจากเปลือก เราก็เลยมองไม่เห็นนะครับ ว่ามันมีหน่อ เดี๋ยวผมจะเอาไปล่อรากเอาไว้อย่างเงี้ยนะครับมีตะขาบตัวเล็กอยู่เลย เดี๋ยวลองปอกอีกลูกหนึ่งดูเลยนะครับ สงสัยมันน่าจะออกมาคล้ายๆกันนะ เพราะว่าเห็นรากแต่ไม่เห็นหน่อนะครับ ต้นนี้ รู้สึกว่าหน่อจะยาวกว่าลูกแรกนะครับหน่อ ใหญ่สมบูรณ์ดีนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวโลดรากเอาไว้อย่างนี้เลย ผ่านไปประมาณ 2-3 อาทิตย์นะครับ เนี่ยมันก็จะเห็น ใบเริ่มเป็นสีเขียวขึ้นมาแล้วมันจะเป็นใบแล้วนะครับ เดี๋ยวแต่งกะลานะครับ แต่งกะลาซะหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะเอาลงกระถางนะครับ สำหรับต้นนี้เดี๋ยวผมจะลองปอกแค่ครึ่งลูกนะครับ ปอกแค่ครึ่งใบแล้วก็เหลือเอาไว้ครึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขัดแต่งให้สวยๆแล้วก็เผื่อเราจะได้เคลือบเงานะครับ
ทำความสะอาด
เสร็จแล้วครับ เพื่อนๆคุณผู้ชมครับเนี่ยเห็นไหมครับ เดี๋ยวก็เคลือบเงานะครับ เดี๋ยวเอาลงกระถางก่อนดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวรากมันแห้งนะครับ นี่ผมจะเอาใส่กระถางลูกนี้นะครับ กระถางทำเอง ส่วนอันนี้วาง รากลงไปหาพื้นแล้วครับ รากลงไปข้างล่างแล้ว <coughs> ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย ถ้าเราจะเอาวาง ลงไปกับดินเลยเดี๋ยวบางที ในดินมันอาจจะเค็มไปหรือว่า ดินมันมีปุ๋ยแล้วรากมันยังไม่เคยชินกับปุ๋ยนะครับ รากมันชินกับเปลือกมะพร้าวอยู่เราก็เปลือกมะพร้าวลงหน่อยเดี๋ยวให้ มันทะลุลงไปหาดิน โดยธรรมชาติไอ้ยอดโผล่แล้วนะครับ เยื่อหุ้มกรีดหน่อย
พ่ออันนี้มันหอมอ่ะ หอมมากเลย
พอเห็นใบเล็กออกก็กรีดได้เลยนะครับ เพราะว่า ถ้าเรารอไว้นานๆมันก็จะยาว มันก็จะไม่เตี้ยอย่างที่ใจเราต้องการนะครับ กรีดแล้วก็ฉีดรดน้ำปกตินะครับ ไม่ต้องไปกลัวว่ามันโดนน้ำแล้วมันจะตาย มันจะ เน่า มันจะเหี่ยว จะเฉาอะไรนะครับ เพราะว่าผมกรีดเสร็จผมก็รดน้ำตามปกตินะครับ ใส่ยางฉีดเลยนะครับ
พ่อ
ไม่ได้ระวังไม่ได้อะไรเลย มันก็ไม่ตายนะครับ ส่วนใหญ่ที่ตายก็เพราะ
เอาอะไรแบบหน้าเหรอพ่อ
ไปใส่ปุ๋ยมันเยอะเกินไป หรือไม่ก็
พ่อ
รากไม่เดิน
เป็นคนใช้หน้าเรือเลยเหรอ
หรือไม่งั้นก็ เราไปสับกากเปลือกมะพร้าวนะครับเปลือกมะพร้าวผสมกับดินปลูกนะครับ
มันก็เลยเห็นเองเหรอ
มันมีผลนะครับ เปลือกมะพร้าวที่ยังไม่ใหม่อยู่นะครับ
เฮ้ย แข็งจริงเลยพ่อ เฮ้ยสีไม่สวยอะ พ่อมันฉีดเงียบเงินมาก
กรีดก็ไอ้พวกนี้ก็ปล่อยประคองไว้แบบนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยให้เขาแห้งไปเองครับ แต่เราต้องกรีดเอาไว้ ยอดใหม่มันจะได้ไม่ยาวนะครับ แล้วที่เหลือนี่เดี๋ยวก็จะเคลือบเงา ก็จะให้มันเป็นไปทรงเนี้ยก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมันงอกดีเจริญเติบโตดีแล้วจะทำยังไง จะเปลี่ยนแปลงยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่หลังจากที่ ทั้งปอกทั้งขัดทั้งแต่งทั้งกรีดเยื่อนะครับ ทีนี้เดี๋ยว เราจะ จัดอะไรยังไงจะโชว์รากหรือไม่โชว์อะไรยังไง เดี๋ยวให้รากมันลงไปในกระถางดีๆก่อนนะครับ แล้วก็ เราค่อย จัดใหม่ได้นะครับ แล้ว อันนี้ก็เดี๋ยวจะเคลือบเงาที่หลังนะครับ ถ้าไม่เคลือบเงา เราก็ต้องเอาผ้าชุบน้ำนะครับคลุมเอาไว้แบบนี้นะครับ เพื่อจะไม่ให้เขากะลาแตกนะครับ คลุมไว้อย่างเงี้ยนะครับ
<laughs>
ก็ อย่าลืมติดตามช่องKaLaLandนะครับ เพื่อนๆครับ คุณผู้ชมครับ สวัสดีครับ
พ่อสวัสดีครับ
<laughs>